สวัสดีค่ะทุกคนเปิดนะคะจากช่องเจแปนเหล่าค่ะ
ไตอยู่นี่ เร็วเร็วเร็ว
เรียกเธอเล็บ วันนี้เราจะพาเด็กๆนะคะ มาเล่น
เออเออ ได้เห็นน้ำตอนไหน
ชายหาดใกล้ๆบ้านนะคะ สักสองชั่วโมง
ใช่ค่ะปุ๋ยไอ้บ้านนะคะ
เส้นทางที่เราขับวันนี้นะคะ เป็นเส้นทางเลาะเกาะ ซึ่งแถบนี้เนี่ย เขานิยมมาตกปลากันค่ะ มีเรือจอดมากมายเลย ตอนนี้น้ำกำลังเริ่มขึ้นแล้วค่ะ เราขับรถข้ามเขาไปนิดเดียวก็เห็นแล้ว อยู่ด้านหน้านั่นไง ใกล้ถึงแล้วค่ะ ก็หาที่จอดรถกันค่ะ จอดกันข้างถนนนี่แหละค่ะ ตรงนี้มันเป็นเกาะเนาะ เลยไม่เป็นไร โอเค ใกล้ถึงที่เล่น ของเด็กๆแล้วค่ะ เดี๋ยวจอดรถแล้วเราจะลงไปเล่นด้านล่างกันนะคะ
วันนี้เราพา เด็กๆมาชายหาดเดี๋ยวหัวทิ่ม เป็นชายหาดใกล้บ้านนะคะ มาแบบ ด่วนๆเลย น้ำกำลังลงเลยค่ะ ตอนเที่ยงฝนตก ก็เลยรีบพาเด็กๆมา เล่น หาดใกล้ๆบ้าน สักชั่วโมงหนึ่งอะนะคะ รถถึงจะกลับ อากิมิโตะ เป็นไงน้ำเย็นไหม
น้ำเย็น
น้ำเย็นเหรอ
ได้
ชอบไหมล่ะ
ชอบดิ
โอ้ชอบดิ ลูกชาย
พูดจีเปียก
ชอบมากเลย อ่าเล่นกันไปเด้อ เพราะว่าเดี๋ยว
ตอนนั้นเด็กแล้ว บอกตอนนั้นเด็กแล้ว ตอนนั้นเด็กแล้วดูดิ เออรู้สิรู้สึกตัว
ด้วยว่าบ่ายโมงฝนตกนะคะ พยากรณ์อากาศว่าอย่างนั้น วันนี้ก็เลยแดดไม่มีค่ะ ค่ะ ไม่ไกลใคร
เฮ้ยเอาสาลายเลย เย้
วันนี้พาปอกก้ามาด้วย น้องริกานั่งรอนะคะ
ทะเลไหม มันต้องตีกันก็แบบไม่จ่ายตีกันก็โอ้โหแว่นตาใหม่หรอสีสวยมากเลยอ่ะ
นั่งเล่นสักพักปรากฏน้ำขึ้นค่ะ ต้องรีบย้ายที่นั่งกันด่วนๆเลย
นี่เอาของเล่นไปที่ไหม
อยากกินกล้วย
หนูจับนะ แม่มีมือข้างเดียว
โอเค
อ่ะหนูดึง โอเค ตอนนี้เด็กๆขึ้นมาเล่นตรง slope แล้วค่ะ เพราะว่าน้ำกำลังขึ้นนะคะ เล่นเหนื่อย พัก เพิ่มพลัง อากิกินอะไรคะลูก
กล้วย
มีนาโตะล่ะครับ
กินได้ปะ
อร่อยไหมครับ
อร่อย อร่อยได้ปะ
น้ำกำลังขึ้นค่ะทุกคน
เดี๋ยวเล่นสักพักหนึ่งแล้วก็จะเตรียมตัวกลับกันแล้วค่ะ เด็กๆเริ่มเหนื่อยกันแล้ว ตามเวลาเป๊ะๆเลยค่ะ ครบชั่วโมงพอดี เตรียมตัวขึ้นรถไปต่อค่ะ กำลังคิดอยู่ว่าจะไปที่ไหนกันต่อดี เพราะว่ามีเวลาเหลืออยู่ สมาชิกเยอะค่ะ เดินเรียงกันมาเป็นตับ <laughs>
สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้เราขึ้นรถแล้วนะคะ เราจะไปไหนกันต่อนะป๊าป๊า
ไปเกาะอีก
ซีพาร์คโอฮามะ
เราจะไปสำรวจนะคะซีพาร์คโอฮาม่านะคะ เรายังไม่เคยไป ไหนๆก็พอน้ำขึ้นแล้วเด็กเล่นไม่ได้ เราก็เลยจะไป ดูโอฮาม่า น้ำขึ้นแล้วค่ะ
ไหนเธออยู่ไหน
ก็เลย
น้าอยู่นี่
เล่นได้แค่นี้ มีโตเริ่มงอแงด้วย
น้าอยู่นี่
สวยมากค่ะวิวดีมากเลย อ๋อ นั่นไงบ้านรีสอร์ท
ไหน
เกาะโน้นนู่นเกาะนู้นนู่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 นบ้านรีสอร์ท
นู่นเหรอ
ใช่ใช่ที่มันมีเนินอ่ะ
กบไกลๆนู่นเหรอ
ใช่ค่ะ
เขามีหมอกอ่ะ
แล้วก็มีบ้านด้วยอะมีบ้านตรงหัวมุมอ่ะ นั่นแหละ ถ้าเราจะไปเกาะเล็กๆ พวกนี้ก็ต้องมาขึ้นที่ท่าเรือตรงนี้นะคะ มาขึ้นเฟอร์รี่ไป
ตอนนี้เรากำลังจะขับรถข้ามไปอีกฟากหนึ่งของภูเขาลูกนี้นะคะ จะเป็นอ่าวมาซึนากะค่ะ
นี่เราขับรถเลาะอ่าวนะคะ เป็นอ่าวที่ อยู่ฝั่งตรงข้ามกับบ้านที่อยู่ค่ะทุกคน ช่วงนี้น้ำเริ่มขึ้นค่ะ น้ำกำลังขึ้น วันนี้หมอกลงจัดมากเลย บ่ายฝนตก โอ้บ้านนี้แบบ วิวดีมากอ่ะ
รูป
ค่ะ ตอนแรกว่าจะไปโอโอฮาม่ากันนะคะ แต่ผลปรากฏว่า มันไกลมากค่ะ ก็เลยเปลี่ยนแผนกันไปเล่น
นาริตา
park ใกล้ๆบ้านกันนะคะ
นาริตา นาริตานาริตา
เดี๋ยว บรรยากาศจะเป็นยังไงนะคะ
นาริตา
เป็น park ที่พี่เคยังไม่เคยไปนะคะ
นาริตานอนหลับ นาริตา
เดี๋ยวเราเจอกัน
park ที่เราจะไปนะคะ เป็น park ที่อยู่ไม่ไกลจากบ้านค่ะ พี่เคอียังไม่เคยมา ก็เลยว่าจะมาสำรวจกันว่าเป็นยังไงนะคะ ถึงแล้วค่ะ park ใกล้บ้านนะคะ park นี้ยังไม่เคยมากันเลยนะคะ พี่เคอีแต่ปูไม่เคยมาสำรวจแล้วค่ะ เด็กๆตื่นเต้นกันใหญ่เลยค่ะ สนามหญ้าเตียนโล่งเหมาะกับการวิ่งเล่นมากเลย เดี๋ยวจะพาเด็กๆกับป๊อกก้าวิ่งเล่นที่สนามนี้สักครึ่งชั่วโมงนะคะ เราถึงจะเข้าบ้านกันค่ะ อ่า เตรียมวิ่งตามอัธยาศัยเลย
มันมีอยู่ในหนังสือด้วยใช่ไหม นี่นี่ไงนี่ไงอันนี้ก็มี นี่ไง นี่ไง มันมีอยู่ในหนังสือ
พี่อาร์มา เต่ากัน
เอาบอลมา
น้องไม่มาเลยบวชบวชร้อนใน มันทำให้เขาปวดท้องปวดฉี่ปวดขี้ด้วย อืมไป อ่า
เป็นไงปะก้า
เขาก็บอกว่า ไม่เล่นมากับพี่ต้าด้วยกันมาเล่นมาด้วยกันไหม มันมีตัวเอียง ไอ้ ไอ้ก็มาเล่นด้วยกันสามคน
ครึ้มมาแล้วนะคะทุกคนตอนนี้ส่งท้ายแล้วค่ะ เดี๋ยวใกล้จะกลับบ้านกันแล้ว
เดี๋ยวเรานั่งเล่นตรงนี้กันสักพักนะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นรถกลับกันแล้วค่ะ
ลมเย็นสบายเลยค่ะ จบแล้วค่ะ กิจกรรมครอบครัวในวันหยุดหนึ่งวันนะคะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมจนจบนะคะ แล้วเจอมากันใหม่ทริปหน้านะคะ บ๊ายบาย